นะครับอยากอายุยืนยาวให้กินฝอยทองนะครับฝอยทองอายุยืนยาวแตงโมนะครับเงินก้อนโตนะครับเรื่องที่แล้วไม่รู้ใครยกแตงโมไปได้เงินไปคนเดียวเลยนะครับ <laughs> บอกได้เลยนะครับบอกกินได้เลยนะครับ
อืมหลิงทำอะไรครับ
มาเฝ้าน้อง
มาเฝ้าน้องอืมออมพี่มาเฝ้าเหรอครับ
เย้ สวัสดีครับ เอ้ยครับ รอแป๊บนึงนะครับ
นี่คือ นักร้อง
เอ้ยครับ รออีหลาแบบ
เบอร์หนึ่ง
เติมหน้านะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ร้อนฉ่ำแต่ว่าสดใสอยู่นะคะ
ก็ enjoy แล้วตอนนี้รอใครคะสาว ตะคิวปินคือใครตะใครคะ นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วผมพอ
อันนี้ลายชื่อจากไทยแลนด์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ขอ ขอให้คุณผู้ชมเฮงๆรวยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รับบุญจากพวกเราอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
แล้วซีรีส์เราฝากดูตอนแรกด้วย
ค่ะฝากดูซีรีส์เพียงเธอตอนแรกด้วยนะคะ วันที่ สิบแปดเนาะเป็นวันวันศุกร์ทุกๆวันศุกร์สองทุ่มครึ่งค่ะ
ฝากด้วยนะคะ Only You ค่ะ
เฮงเฮงเฮง
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
โยไซโย
เยอะเยอะค่ะ
Only you
Only You ค่ะ ไปเรื่อยเลย
รอดมากอาจีขอบคุณค่ะ
รอเพียงเวลาเธอสนใจ รอเวลาเธอ
ระวังหาย ไม่กล้าแย่งออกสิเฮ็ดทางใด เธอถ่ายรูปรวมกัน มีคนบอกว่าต้องถ่ายรูป ก็ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรเลย
นะครับพี่เอ็กซ์พี่ลิฟจะฉีดไหมครับฉีดน้ำหอมด้าน
เดี๋ยวพี่จะทำหน้าที่